พระพุทธเจ้าได้ทรงให้ความสำคัญในความเป็นคนเป็นตัวตนของเราเนี่ยนะครับมากที่สุด ให้ความสำคัญในความเป็นมนุษย์ ว่าคนเราหรือมนุษย์ของเราจะต้องฝึกตัวตนของเราเนี่ยเป็นเบื้องต้น อย่างเช่นตรัสเอาไว้ว่าบัณฑิตย่อมฝึกตน อัตตานังธรรมยันติปัณฑิตา บัณฑิตย่อมฝึกตน เรื่องของการฝึกก็ตรัสเอาไว้เยอะนะครับ ทันโตเศโธมนุสเสสุ ในบรรดาหมู่มนุษย์ ผู้ที่ฝึกตนดีแล้วประเสริฐที่สุด ก่อนจะลุกต้องผ่านซึ่งการล้ม ก่อนจะคมต้องผ่านซึ่งการทื่อ ก่อนจะเก่งต้องผ่านการฝึกปรือ ก่อนมีชื่อต้องผ่านการฝึกตน ประการต่อมาจงเตือนตนด้วยตนเอง อัตนาโจทยตานัง นี่ตรัสไว้ชัดเจน จงเตือนตนของตนให้พ้นผิด ตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือน ตนเตือนตนไม่ได้แล้วใครจะเตือน ตนแชเชือนใครจะช่วยเห็นป่วยการ ประการต่อมาตรัสไว้ว่าตนแลเป็นที่รักอย่างยิ่ง อัตตาหิปรมังปิโย คือถ้าตัวเรายังไม่รักตัวเรายังไม่รักชีวิตของเรา พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าอย่าหวังว่าเขาจะไปรักใครเลยนะครับ ดังนั้นตนเนี่ยจึงเป็นที่รักยิ่งของตน เพราะฉะนั้นเมื่อรักตนเมื่อรักตัวกลัวตายอย่าทำลายตัวเอง ฆ่าตัวเอง บาปมหันต์นะครับ ตกนรกห้าร้อยกับห้าร้อยกันกันทีเดียว ประการต่อมาบุคคลไม่ควรลืมตน อัตตานางนาติวัตเตยะ ลืมอะไรก็ลืมเถิด แต่ว่าอย่าลืมตัวนะครับ เรื่องของการสอนว่าไม่ให้ลืมตนนี่เจ้าพระคุณสมเด็จพระอุปัชฌายะของกระผม คือเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์นิยมฐานิสโร อดีตเจ้าวาดวัดชนะสงครามได้ประทานคติว่า ไม่รักศีลอย่าสิ้นสัตย์ คือไม่รักษาศีลก็อย่าสิ้นสัตย์ ไม่วิรัตต้องมีเวลา ไม่เกลียดชังตั้งกรุณา ไม่เมตตาต้องยุติธรรม ประมาณตนไม่ลืมตัวนี่ครับ ประมาณตนไม่ลืมตัว กลัวยากจนขวนขวายงาน กตัญญูรู้พระคุณท่าน สิ่งสำคัญอย่าลืมคุณคน ดังนั้น ตนถ้าพัฒนาตัวแล้ว พัฒนาตนดีแล้ว เหมือนติดกระดุมเม็ดแรกถูกนะครับ เม็ดต่อไปก็ถูกหมดชั้นใด เพราะฉะนั้นฝึกตนดีแล้ว คนอื่นก็จะได้รับการฝึกตามด้วยประการฉนี้